ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่าย ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
อีฟผู้น่ารักเพื่ออีฟเต้นเพื่อฉันไป
น่ารำคาญ
จงกรีดร้อง
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ เจ็บไหมล่ะ คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก กลืนเข้าไปเลย
จงหายไปซะ
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก กลืนเข้าไปเลย
เป็นไป ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ว่าใครไม่ว่าอะไรก็ขวางเราไม่ได้
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
เป็นไป ไม่ได้
ถึงตาข้าออกโรงแล้วล่ะ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
อยากเล่นด้วยนะ แต่มันเป็นเวลานอน ช่วงนี้ล่ะ
เตรียมใจแล้วหรือยัง
ลาก่อนนะ อีฟ
เงียบหน่อยได้ไหม
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
ต้องลากันแล้วล่ะ
ขอโทษ หัวหน้า
รับรู้ ถึงความตายของเจ้าซะ
ตลอดไป
ข้าต้องเปลืองเงิน กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
ไป ไม่ได้
ถึงตาข้าออกโรงแล้วนะ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ เท่าทานจะกลับสู่สภาพเดิมของมันเท่าทานจะกลับสู่สภาพเดิมของมัน
เจ้าพวกนี้ ก็แค่
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ เท่าทานจะกลับสู่สภาพเดิมของมัน
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ข้าแค่จะพักเดี๋ยวก็กลับมา
คืนมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
คงลำบาก แย่เลยนะคะ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง
เริ่มเลยนะคะ สนุกสุด เชเร
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ไป
จะพัก
ไม่ได้ My friend ตามพวกมันแล้ว
เดี๋ยวก็กลับมา
ตกดังตุ้มเลยนะ เป็นไป ไม่ได้
มัจจุราช จงมาจุติ
ปิดแล้ว
นี้เหรอ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ทุกคน ฉันขอโทษ
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมนุษย์ยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
ขอโทษ
จงกรีดร้องถึงตาข้าออกโรงแล้วนะ
หัวหน้า
จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
เจ็บไหมล่ะ
จงกรีดร้อง
หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ คอยดูให้ดีล่ะ พลังมนุษย์ยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ คอยดูให้ดีล่ะ พลังมนุษย์ยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
ในนามแห่งแอคเนีย
เจ็บไหมล่ะ
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
พักซะเถอะชั่วนิรันดร์
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
เจ้าพวกนี้ก็แค่
จงกรีดร้อง
หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น เจ็บไหมล่ะ หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ หลบหน่อยไหม ไม่พ้นหรอกนะ
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
เป็นไป ไม่ได้
คืนมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
ไปดีนะ ไปดีนะ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
รู้ ถึงความตายของเจ้าซะ ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นราคา
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ฉันขอโทษ
แบบนี้ ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
จบ แบบนี้เหรอ
วันนี้คิวคุณเหรอครับ เริ่มทดลองได้
เป็นไป ไม่ได้
มัจจุราช จงมาจุติ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
จงหายไปซะ
ในนามแห่งแอคเนีย
ข้าต้องเปลืองมือ กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ ตื่นเต้นดีครับ
ในนามแห่งแอคเนีย ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ฉันขอโทษ
ไป
แบบนี้เหรอ
ไม่ได้
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
เจ้าพวกนี้ก็แค่ ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
จงคุกเข่าลง และสรรเสริญข้าซะ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง
มัจจุราช จงมาจุติ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นราชา
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ข้าแค่จะพัก
ไป
แบบนี้เหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวก็กลับมา
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ฉันขอโทษ
แบบนี้เหรอ
ข้าพร้อมแล้ว
หัวหน้า
ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ฉันขอโทษ หัวหน้า
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
เป็นไป ไม่ได้
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
ข้าต้องเปลืองมือ กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
เป็นไป ไม่ได้
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
กล้าปลุกฉันเหรอ
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
ไม่กลัวเลยสินะ ต้องลากันแล้วล่ะ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ฉันจะมอบเวลาของฉันให้เธอเอง เราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ก็จับให้ได้แซ่
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
มาเต้นกันเถอะอัง มาเต้นด้วยกัน เดอเพื่อก่อเกิดสูงสวรรค์ครั้งใหม่ฟินาเล่
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
อยากเล่นด้วยนะ แต่มันเป็นเวลานอน ชั่วนิรันดร์
ไป ไม่ได้
จงกรีดร้อง
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
แบบนี้เหรอ
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
เตรียมใจแล้วหรือยัง
ลาก่อนนะ อิว
ทุกคนรวมตัว พวกเราคือ
ไป
seven Knight
ไม่ได้
ในนามแห่งแอคเนีย
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
ไปดีนะ
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
กระบองของข้าวาดให้ยับอย่าได้ปราณี
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
ไป ไม่ได้
ข้าต้องเปลืองเงิน กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
บนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยคำเท็จข้าจะเป็นหายนะของเจ้า
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก เข้าไปเลย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เตรียมใจแล้วหรือยังเฮ้ย
ก้าวเดียว
จงกลายเป็นผุยผง ในนามแห่งแอคเนีย
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
ก็จับให้ได้แซ่
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์ พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
ลองดูสักครั้งไหมล่ะ
เดินเครื่องไฟแรงสูง
หลบให้ได้แล้วกัน
ข้าแค่จะพัก เดี๋ยวก็กลับมา
คืนมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ไปดีนะ
พวกที่คิดคัดค้านข้าจงรับโทสะนี้ไปซะ
เตรียมใจแล้วหรือยังเฮ้ย จงกลายเป็นผุยผง
แบบนี้ล่ะเป็นไงบ้าง
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
แบบนี้ล่ะเป็นไงบ้าง
กระบองของข้าฟาดให้ยับอย่าได้ปราณี
ข้าแค่จะพัก เดี๋ยวก็กลับมา
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก แล้วกลืนเข้าไปเลย
เป็นไป ไม่ได้
ข้าต้องเปลืองมือ กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ จงกรีดร้อง
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
เป็นไป ไม่ได้
แบบนี้ล่ะเป็นไงบ้าง
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
แบบนี้ล่ะเป็นไงบ้าง
บนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยคำเท็จข้าจะเป็นหายนะของเจ้า
ขอโทษ
พวกอ่อนแอน่ะถอยไปซะ
ไม่ได้
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
ไม่ได้นะ
ทุกคนรวมตัว
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุดตัว
ไปดีนะ
ไปดีนะ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลวเพลิง
วันนี้คิวคุณเหรอครับ เริ่มทดลองได้
จงหายไปซะ
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
พวกพี่ข้ายัง
ในนามแห่งแอคเนีย
แบบนี้
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ฉันขอโทษ
ไป
แบบนี้เหรอ
ไม่ได้
ข้าต้องเปลืองเงิน กับเรื่องพันนี้ด้วยเหรอ
แบบนี้เหรอ
เอาละ ห้ามหลับนะการผ่าตัดเพิ่งจะเริ่มเอง
เป็นไป ไม่ได้
เริ่มกันเลยไหมครับ รายต่อไปล่ะ ผมจะประกาศเอง
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
ผมจะชำแหละให้เอง
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์ ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
เจ้าพวกนี้ก็แค่เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ตื่นเต้นดีครับ
จงคุกเข่าลงและสรรเสริญข้าซะ
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
วิธีที่โลกนี้จะพ้นทุกข์อยู่ในมือของเรา
ไปดีนะ แบบนี้ ไม่ได้เด็ดขาดไปดีนะ
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ขอโทษ
รู้ ถึงความตายของเจ้าซะ ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้แบบนี้เหรอ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ พวกนี้ก็แค่
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ข้ายัง
คืนมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
ผู้ปกครองแห่งแอค ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
จงคุกเข่าลง และสรรเสริญข้าซะ
หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ยัง ไม่ได้
ข้าต้องเปลืองมือ กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
พวกศัตรูที่ขวางทาง ฉันจะกำจัดให้สิ้นซาก
พักซะเถอะชั่วนิรันดร์
มัจจุราช จงมาจุติ
เป็นไป ไม่ได้
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
อย่าคิดขวางทางฉัน
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
เป็นไป ไม่ได้
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ถึงตาข้าออกโรงแล้วแหละ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
จงหายไปซะ
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นฝุ่นผง
พักซะเถอะชั่วนิรันดร์
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้ ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นอาคาร
พักซะเถอะชั่วนิรันดร์
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ข้าแค่จะพัก เดี๋ยวก็กลับมา
จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลกหลังความตายซะเถอะ
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก